สวัสดีครับอยู่กับงานช่างสัมปะปินะครับวันนี้ผมจะมาซ่อมไฟประดับโซล่าเซลล์นะครับจากการที่ผมใช้งานมาประมาณ5เดือนนะครับติดทุกวันสวยทุกวันไฟกระพริบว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 ิบสวยงามทุกวันเลยครับแต่อาทิตย์ที่ผ่านมาดับซะอย่างนั้นอ่ะอาการเป็นยังไงมาดูกันเลยครับอันนี้สมมุติว่าเป็นกลางคืนนะครับ นี่ครับติดแป๊บ นี่ อันนี้ผมชาร์จมาแล้วนะครับทั้งวันเลยปรากฏว่าไม่ติดแล้วนะครับเป็นแบตเตอรี่น่าจะเสื่อมมากกว่านะครับเดี๋ยวเรามาลองทำดูนะครับว่าจะเป็นยังไงลองซ่อมดู ซ่อมด้วยตัวเองเราเนี่ยครับพลิกมาด้านหลังนะครับการซ่อมผมว่าไม่น่ายากนะครับเราก็ขันสกรูทั้ง4ตัวนี้ออกเลยสนิมเขอะเลยครับอันนี้ผมใช้งานจริงนะครับขันออกเลยครับ ยกฝาออกนะครับนี่เราก็จะเห็นเป็นแผงวงจรนะครับอันนี้เป็นแบตเตอรี่ที่เขาให้มาเป็นถ่านนั่นแหละครับแรงดันอยู่ที่ 1.2 โวลต์นะครับเป็นถ่าน AA 800 มิลลิแอมป์นะครับอันนี้ผมจะถอดออกเลยฝั่งนี้จะเป็นขั้วบวกอันนี้เป็นขั้วลบนะครับเราเอาออกเลยครับอันนี้เป็นถ่านก้อนเก่านะครับ ปึ๊บนี่แล้วก็จำขั้วดีๆนะครับทีนี้ผมก็ไปซื้อก้อนใหม่มานะครับอันนี้ผมก็เลือกแรงดันไฟ 1.2 โวลต์นะครับแล้วก็เป็นถ่าน AA นะครับทีนี้ความจุนะครับผมเลือกเป็น 3,600 มิลลิแอมป์นะครับอันนี้ผมจะลองใส่ดูก่อนแล้วก็ใส่เข้าไปเลยครับอันนี้เป็นขั้วลบอันนี้เป็นขั้วบวกนะครับสปริงนี่เป็นขั้วลบนะครับแล้วก็ดันเข้าไปเลยครับ นี่ไฟออกแล้วโอ้สวยงามเลยครับเห็นไหมแตกต่างกันเยอะเลยครับเราก็ได้ใช้ไฟประดับโซลาร์เซลล์เหมือนเดิมนะครับเราไม่ต้องบัดกรีด้วยแค่ใส่เข้าไปก็เสร็จแล้วเราก็ใส่ให้ตรงด้วยนะครับปึ๊บนี่สกรูนะครับ สั่นนะครับสั่นสู้ป่ะ <laughs> ขันเลยครับสกรูค่อนข้างตัวเล็กนะครับ ครับโอ้โหวันนี้ผมสั่น <laughs> ทำไมผมสั่นอย่างเงี้ยหิวข้าวหรือเปล่าเนี่ยถ่ายบ่ายนะครับอาทิตย์ละครั้งนะครับผมถ่ายคลิปอะทำให้ผมเกิดความประหม่านะครับ อันนี้ไม่ว่ากันเนาะสั่นสู้สักอย่างกลัวอะไรจะว่ากินกาแฟก็กินแล้วนะครับเนี่ย <laughs> จะว่ากลัวกล้องก็ไม่ใช่นะครับผมทำมา3 ปีละ นี่ จึ๊บนี่มีไขควงแม่เหล็กนี้ก็ดีนะครับทำให้เราสั่นนะครับสั่น <laughs> เป็นอะไรวันนี้ <laughs> ไม่ได้อะไร นี่ความจริงซ่อมไม่ยากนะครับแต่ผมทำให้มันยากเอง <laughs> ผมสั่นเองหรอกเสร็จแล้วนะครับเราก็เอาไปชาร์จได้นะครับทีนี้ผมปิดให้ดูนะครับ นี่อันนี้สมมติว่าเป็นกลางคืนนะครับก็ใช้ได้แล้วก็เป็นการซ่อมที่ว่าง่ายๆนะครับเราไม่ต้องบัดกรีนะครับ นี่เราสามารถทำด้วยตัวเราเองได้นะครับ ปึ๊บนี่โอ้โหผมว่าเป็นการซ่อมที่ง่ายมากๆนะครับเราสามารถทำได้ด้วยตัวเองนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สั่น